เป็นไงบ้างครับผลงานที่ผ่านมานะครับในศึก เอฟ เอ คัพนัด replay นะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ในฝั่งของทางด้านแบล็กพูลนะครับเชื่อว่าแบล็กพูลนะครับจะไม่แพ้นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกครับอย่างทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็จบกันไปที่ สอง ประตูต่อสองนะครับก่อนที่ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเอาชนะทางด้านแบล็กพูลครับในการต่อเวลาพิเศษไปนะครับถึงอย่างไรนะครับก็ถือว่า win นะครับกิน เก้าสิบ นาทีครับเราไม่ได้นับถึงต่อเวลานะครับยินดีด้วยนะครับสามวันต่อเนื่องแล้วครับใครที่ติดตามผมครับตัวหน้าช่องนะครับต้องบอกว่าโอ้โหสดชื่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มในครอบครัวชมรมของผมอย่างนี้นะครับก็มาได้ที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวนะครับอย่าลืมนะครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีลิงก์ทางเข้าอยู่นะครับมาเป็นสมาชิกนะครับครอบครัวเดียวกันนะครับมีแนวทางฟุตบอลให้นะครับทุกวันนะครับเป็นประจำอย่างนี้นะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามผมโฟกัสไปในรายการอิตาลีซูเปอร์คัพนะครับก็ลงเตะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นทางด้านทีมนาโปลีนะครับทีมแชมป์ซีรีอานะครับในปีที่แล้วนะครับพบทางด้านฟิออเรนติน่าครับรองแชมป์โคปาอิตาเลียนะครับในปีที่แล้วนะครับลงเตะในเวลาตีสองมาดูผลงานของทางด้านนาโปลีนะครับในเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านซาแลริตาน่าครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านฟิออเรนติน่าครับเสมอกับทางด้านอูดินิเซ่นะครับไปที่สองประตูต่อสองนะครับคู่นี้นะครับเคยเจอกันครับในแมตช์ล่าสุดนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่านะครับนาโปลีครับเปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านฟิออไปแบบเละเทะเลยครับไปที่หนึ่งประตูต่อสามนะครับพร้อมของทางด้านนาโปลีนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหายไปค่อนข้างครึ่งทีมเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นใน list นักเตะที่บาดเจ็บนะครับใน list นักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติครับลุยศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก็ถือว่าขาดหายไปหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับในการจัดเซตผู้เล่นวันนี้ก็จะเป็นทางด้านวิซ่าควารัสเตเลียนะครับกองหน้าทีมชาติจอร์เจียครับจาโคโมรัสโปโตลีนะครับรวมถึงทางด้านมาติโอโปลิตาโนนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับหรือว่าเป็นสามประสานในแดนลูกนั่นเองนะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านปีเตอร์ออซิเลสกี้ครับสตานิลาฟโอบองกานะครับรวมถึงทางด้านจากูก้าเกตาโน่นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งพวกมหาการฟิออเรนติน่าบ้างครับนักเตะที่บาดเจ็บก็จะเป็นทางด้านโดโดเกตาโน่คาสโตวิลลี่นะครับรวมถึงทางด้านนิโกลันกอนซาเลฟนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับในการจัดทัพนะครับวันนี้นะครับจะใช้งานทางด้านลูคัสเบลทานครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านโยซิฟเบคคาโลนะครับรวมถึงทางด้านจาสโคโมโบตาเวนตูล่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับเลเปิดมาครับที่เสมอไหนเสมอกันครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับนาโปลีนะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนะครับถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะชนะทางด้านซาแลริตาน่าได้แค่สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นแต่นะครับซาแลช่วงนี้อ่อนเหลือเกินนะครับนาโปลีชนะได้แค่สองเม็ดเท่านั้นครับ ไม่ได้กินราคาด้วยนะครับสำหรับนาโปลีนะครับส่วนทางด้านฟิออเรนติน่านะครับต้องบอกว่านะครับห้าเกมที่ผ่านมาของพวกเขานี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเชื่อว่าในเกมนี้นะครับเล่นที่ซาอุนะครับจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับในตำแหน่งของขุมกำลังนี่ ผมว่านั้นอาจจะเป็นทางด้านนาโปลีที่ดูประสิทธิภาพดูลดน้อยถอยลงกว่าทางด้านฟิออเรนติน่าด้วยซ้ำนะครับวันนี้ผมเชื่อว่านะครับลูกเกม เก้าสิบ นาทีนี่เชื่อว่าฟิออเรนติน่าจะไม่แพ้นาโปลีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ในฝั่งของทางด้านม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าได้นะครับจะยันเสมอนาโปลีเป็นอย่างน้อยโอกาสที่จะชนะนาโปลีเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยครับฟิออเรนติน่านะครับในค่ำคืนนี้เนาะอ่ะส่วนท่านใดที่อยากจะติดตามนะครับแนวทางนะครับเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาชมรมนะครับเข้ามาสู่ทางด้านครอบครัวของเราก็อย่าลืมครับมาที่ทางด้านแอปเขียวนะครับมี at sign นำหน้านะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับผม